พาพี่น้องมาเบิ่งมันออกหนอ เครือมันกำลังออกหนอพี่น้อง
ดีโอ้ย
ตัวนี้เป็นออกหนอหนอเครือบ่แม่นหนอติง คันหนอติงกลลงไปมันสิได้หัวเลยเนาะพี่น้องบางคนก็สิว่าย่ามนี่กลบ่ได้
อืม
มันบ่แม่นนะคะพี่น้องโอ้หัวงามตัว ปกติมัน มันออกนอหัวนี่คือหัวอยู่หมองใด นอก็สิอยู่หมองหันเนาะพี่น้องตัวนี้มันเป็นออกนอเครือ ออกนอเงาเขาเอิ่นออกนอเงา
ต้นเก่า เก่า ไม่ดอก
พวงงามๆละ
จังงาม เฮ้ยเราไปถือเอาอีกโอ้ย
คู่หนึ่ง
ไปเคลียร์ไปจกเอาเหงาออกเลยมึงก็ได้
พอพื้นมันนี่ก้นได้ตลอดหอดออก
อุ้ยไปเห็นเขาขาดจังไรบ่ด่าแต่อีสี
อืม
คนมากูด่ามันเห็นมันเห็นบ่สิบ่ได้มันดึงขาดพุดเลยมันจังมันจะมาขั้นเขียวกูว่าเอียนี่เดมือไปดึงยางเร็วได้มือไปด่า
อืม
ไปดึงกับมันอย่างสีกูว่า
นี่มันสิเป็นออกหนอใหม่พี่น้อง
มันก็จะออกตอมันอยู่ออก
เครือ
นี่เขาขาดเสยเนี่ยจังไรบ่ว่าทั้งไว้ที่มันเกิดเนาะ
นี่ เขายังมาท่านได้ออกใบเนาะพี่น้องแต่ก้างใบแล้วจังค่อยต้มบ่สุก นี่ป้ายสุด ยังมาท่านก้างใบ
เก่าใหม่ เก่า เก่า
กินเก้า
มันไม่จริงไหมอยู่ใด
มันได้ไปทางผลนันเดน
ดึงยางลม
มันออกนอหัวนี่มันกลง่ายพี่น้องตัวนี้มันออกนอติงโอ้ยออกนอเหงา ถ้าออกนอหัวหัวอยู่บางไหนนอก็สิอยู่บางหันพี่น้อง
โอ้ โอ้
มันก็สิกลง่าย บางอันก็สิออกนอ นอติงเขาเอื่นหยังนอ
เราจริงก็เราจริงที่นี่ออกในเครือเก่าเครือมันตายมันก็ออก
บ่ปกติ อีกภาษาหนึ่งเขาเอื่นนอ
คือเครือเก่าไหม
ติงนี่เขาเอื่นอิหยังมันน
เงา เงาเก่าเขาได้นี่ เครือปกติของมัน
อาดหัวบางไงพี่น้องตัวนี้ คุมหลุมเลย
อืมสามหัวยังบ่ได้
เครือนี้ได้สามหัว
ไม่ได้ว่าเนาะใช่ไหม มึงจริง
แต่มันเบิ่งง่ายอย่างหนึ่งคือ
จริงมันซ่อนกันไปมันเป็นอะไรเนาะมัน
ถ้ามันออกนอแล้วบางเทื่อเครือใต้มันคูมันหายหาบ่เห็นพี่น้อง บัดนี้ถ้าออกนอมันก็สิหาง่ายขึ้นช่วงนี้มีแต่มันออกนอ ทางบ้านนี่เขากลอยู่ตลอด ถามว่าดับบ่กับบ่ดับพี่น้องเพราะว่า หัวใดที่เฮากลบ่ถึงเฮาปาไว้มันก็ออกนอต่อไปอีกแล้วก็ออกนอกับติง เขาเอิ่นติง ติงมัน
จริงสร้างเครือใหม่บัดนี้สร้างเครือเข้ามา
อุ้ย
เขาหนักเขา
นี่ติงแบบนี้พี่น้อง มันก็สิออกออกนอมองนี้นี่ นี่ ก็สิแทงหนอขึ้นมาใหม่เป็นต้นใหม่อีกนี่แบบนี้พี่น้อง มันก็บ่ดับ ปกติเนาะค่ะเนาะ เมื่อละละ เครือนี้ได้สามหัว
จริง
ย่างอีกติ่งหนึ่งติ
มันมันคูกับมันคูกับจริงเก่าไง
อ๋อเหลืออีกติ่งหนึ่ง
เขา
มาหลุนอีกหัวที่สี่พี่น้อง
อุ้ยอ่ะมันไงสมุนเจ็บไปยังเจ็บ
นี่ นี่มันสิออกนอหมองนี้พี่น้องนี่นี่ ออกนอนอในติ่งเขาเอิ่น ซับจ่อย
ตัวเอ็ดปีต้องทิ้งที่คือบ่ดีป้ายังว่าบัดนี้
พังไว้แล้วมันได้เงาเอาเงาพังไว้เบิ่งเพื่อฝนตกมาเมื่อแรง พาพี่น้องมาหาเหรียญปลา
เออเขาก็ตกเป็นฝุ่นหมดว่าจะหนาวใช่ก็
หาก้นมันออกนอพี่น้อง
เขาก็ตกเป็นมุนหมด โอ้ยโอ้ยแม่ว่าบ่ไง
<laughs> อุ้ย
บ่เห็น
อืม
แต่น่ะนอออกหัวนอ
มาเตะ โอ้ออกหัวนอนะ
อืม อืมโอยเรียกว่าเอ้ยทำทุกครูอยู่
อืมมาได้เบิ้ง
จกเล่นเลย
จับผาให้พี่น้องเบิ้งมันออกนอหัวนี่
อืม
เห็นบ่พี่น้องนั่นนอขาวขาวนั่น เขาออกนอซื้อหัวพอดี นออยู่ไสก็คือหัวอยู่หันพี่น้อง เท่านี้เราว่าแต่ออกนอเหงาเราเลยบ่หูเราเลยสับ ปกตินี่ถ้าออกนอหัวหัวโป่งอยู่มันไดคือนออยู่หมองหัน มันก็กลง่ายหัวบักอย่างใหญ่
นี่ก็หัวหนึ่ง
อืม
นั่น
อืม
กินแก้วคนนะครับเอาได้อยากกินไง
อืม
ขันเอาได้ซ่อนกินเนาะ
อืม ออกมาแล้วพี่น้องมันออกนอหัวมันก็สิเป็นลักษณะแบบนี้เนาะค่ะเนาะนี่ นออยู่ไสหัวอยู่หันพี่น้อง นอ เป็นลักษณะแบบนี้เนาะค่ะเนาะ จักหน่อยนี้มันก็สิออกหัวสางล่าง ออกนอหัวตอนนี้มันยังบ่ทันได้ออกลายปานใด
อืม กินยังไงดูจริง
อืม นอมันพี่น้อง กำลังออกนอ
เพื่อนึงนึง เลยนั่น
อืม
คือหัวน่ะจะลอย
ว้าหัวงามนี่ตัวนี้ อืมหัวบักใหญ่
ถ้าเรากินมัน
ฮะ
เจ็บปะนั้น โอ้โหนี่มันเลย
อืม
มันกัน พูดมันโตไปอีกแล้ว หน้าบน
เออ เป็นพวงเลยเนาะ
พูดมันกัน เอา ดี
ตัวนี้นอติงแม่นวะ
อืม
อ๋อตัวนี้คือนอติง เบิ่งนอนี่สิคือบ่พี่น้อง
ขนสุยุ
อืม
ว้าวว้าวว้า
อืม
ว
ลงของ
อะไรแท่งไว้ตัวไหนนี่
ของมันว่ามันไปสุดวะนั่นมันลงของ
เออ
อืม หัวผูอย่างดี
ตัวไหน
เจ้านั้นก็ขาดมาอีก
เออดีดีดีนี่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  เฮ้ยยังไงมันทับหัวมันจะหามึงเป็นขวดมันอะไรล่ะ
ระวังแต่ไปซับหัวพูนพุ่น
โอ้ผลหัวหนึ่งบ่ผลขาวขาว
อืม อืม
ก่อน เธอออกก่อนเนาะ
นั่นเห็นบ่ คุมลมเลยนั่น
ถ้าพูดเป็นของล้วนล้วนไม่เห็นเลยเบิดบ่อยากล้วนมันบ่พูดจักเทือ
ก็สิได้บินมากคือนกเจ้าเห็นบ่
อืม ไป งาม
โอ้แล้วนั่น เบิ่งใกล้ๆพี่น้อง รุ่นไก่ เข้าไก่แห้งกับยันถือดำเสียม
อ้ายลุกไปอีกแล้วมันยากปานนี้บ่คุดจำไหนว่ากับมึง
อืมจำได้
นี่ล่ะค่ะมุมนี้ล่ะค่ะ
ที่เก่าเวลาเดิม
กูไม่ได้คุดมึงมึงได้กูคุดทางอื่นคุณ
สถานที่นี้มันบ่ได้ใกล้บ้านเด้พี่น้องไกลๆเลยขี่มาซ่อมเมือง เคยมากลแล้วตั้งแต่ ตอนแรกๆเริ่มต้นก็เลยมาลองเมืองอีกก็น่าว่า
ปีที่แล้วจริง
เครือใดมันบ่เห็นมันก็แทงหน่อออกมาให้เราเห็นจังซี่ล่ะพี่น้อง มันก็เลยได้ขุดอีก ขุดหัวยาว คุมลม
บ่เลิกปานใด
อืม
หัวเป๋ๆเอ้า ยังโตไปอีกอยู่นะ
หัวงามพี่น้อง ตอนนี้ยังบ่ทันก้างใบก็คือต้มเปื่อยพี่น้อง มันออกนอหัวออกนอเงา ออกนอติงฝนตกมากะเริ่มออกนอ เริ่มออกนอก็เริ่มหาขุดบัดนี้ มันหาง่ายกว่าตอนเครือใต้ เคลียร์พื้นที่ ตัวนี้มันจะเป็นพังกุดพังน้องพี่น้องอยู่รอบบ้าน
ไปอีกอยู่นะ
โอ้
แล้วล่ะห้อยขามีบัว อืม
อืม
แม่นบัว เฮ้ยผูผู
นะ โอ้ยหัวอุ่มลุม
สั่งเนาะ หัวอะไรจังบ่สมบูรณ์แบบหัวมันกีวงกู หัวหักไข่เอาไงไป
โอ้ย มันหักไผ่นอ
ก่อนเสาะมันก่อน
หัวใหญ่บ่พี่น้อง
ว่ามันไปอยู่ดึงออกมาหันยังยาก
หัวใหญ่ เคลื่อนนี่ได้ตามละพี่น้อง ลูกขี้เละ
ไม่ใช่ดอกเอ้ยเลี้ยวยาก เลี้ยวไปเห็นเลย
อืม คนโตไปสองเคลื่อนนี่ละ ติงนี่หายไปนำติงใหม่ ไปอย่างไก่มันมาทันออกนองหัวอย่างสิละพี่น้องตัวนี้ เคลื่อนนี้มันออกนองเงามันไม่ได้ออกนองหัวมันเลย
ไปแล้ว
นำไปไก่ นะ
หัวคลองใช่ไหม
อืม ของเห็นมั้ง
โอ้ย
<laughs> ซับตัว
ขาดแล้วลูก
อืม อืม
ขาด
ซับ กันมันหัวดกมันบ่ค่อยใหญ่ สูข้างใต้ตัดเอาหัวบ่ล่ะ อืมก็โอเคแล้วนะ
อืมอืมนั่น
อืม
หัวแซวอยู่เนี่ยจะโดจะเดกำลังออกนี่นี่
อืม
นั่นนั่นนั่น
อืม อืมหัวเพิ่น ต้นเขาแทงนอเขาสิแทงนอออกนี่พี่น้อง
นี่นี่นี่ของมาแล้วนี่
คันลักษณะแบบนี้นี่สิแทงนอนี่ คันตรงๆไปเลยนี่สิบ่แทง
เอ้ยสูตัวนี้บ่ได้นี่นี่เกือบบ่คุดแอม
สิมาแทงลักษณะต้นนี้พี่น้องอืม เคลื่อนน้อยๆนะ
คือว่า มันออกหัวออกตัวจริงเนาะ
อืม
ไม่ห้อยคุดแล้วอีกต่างหากกันบ่
อืม
หัวของพ่อเบิ่งว่า
อืม งามอยู่ อืมเห็นดิ
อ้าว
ลงหัวยัง
กำลังลงกำลังซักลง
อืมยางงาม อืม
เขาจอหอดไปแห้ง
อืม
เขาบ่เอา ไอ้เนี่ยตัวละ
อืม
ซักจีดีออกจากเงาไหมออกจากเครือไหม
อืมหัวงามตัวนี้ ก็รู้อยู่ อืม
หัวมันปูมัน
อืม
ปู
อืม อุ้ย สามหัวเกลือนี่ใส่สามหัวเนาะ หัวงามอยู่ จริงหมดยัง
หมดละ
อืม
มันเป็นหัวดินก็ลงหัวยางไง
หัวยางงามเนาะ โอ้ย
หัวกวนก็จะเป็นหัวดิน หัวบอกไงขาดลุกถึง
อืม
เนี่ย
อืม
ลุกขาด
หัวยางงามเนาะ
ไปอีกได้ ไม่ให้ดูนะกล้องกล้องเตรียมจับนะกล้อง
อืม
ไหนส่วนหนึ่งก็จกหาส่วนหนึ่งก่อน
อืม
ส่วนมันสองหัว
อืมอาจารย์ โอ้ยเป็นปุ่มเป็นงน <laughs> เป็นพวงมาเลย
พังนี้เลยเพียงนี่
อืมซับแต่หัวใหญ่มันออกแล้วก็พังไว้เลย
เอาหัวนี่พังไว้
อืม
สองบาทที่ภาษาบันมันตื่นไหม
อุ้ย
อืมคือบุญคือบุญข่อยเถอะละ
เกลือบักไง ก็ยังว่า
คือบุญข่อยเถอะละ
เฮาว่าเขาบ่ขุดเด้อเฮาว่า
ว้าย
นอนโคโลอยู่ติ
เฮ้ยอย่าไปตุกตุกเนาะอุ่น คุณจุยุ
โอ้ยขนแม่ป้าเอ้ย
ว้ายหัวนึงคู่กันจะพาเอาออกพร้อมกัน
<laughs>
จะแจกมันอยู่อยู่
ยังแตกบุญอยู่แล้ว เนี่ยมึงคือเขาบ่ทันขุดนี่
ว่าคุณดูคุณก้อนน้ำนั่น
อืม
ลงในเงาบางอย่างนี่อีกคนไม่เอ้ย
วาดคู่หนึ่ง
อืม
อืมอย่างงาม
มันสุด
นะ
เออมันไปจะเร็วเพราะมันม่วนก็แต่มันสุดแล้ว
อืม
มันปีไป
อืมอย่างงาม แต่หัวงามคุมลมคิมลิม
มันอยู่ในดิน
<laughs> นอนอยู่เทั้งโคก
มันบ่กอดินแหม่มันเลยไปสิ
เอ้ยป้งโคลูคิลีอยู่
เออนั่น
โอ้ย
บ่ต้องพูดถึงไง
อืม พวงหนึ่งพี่น้อง
มันก็จะได้นี่ก็ก้อนนี่ เดี๋ยวดูหน้านอสังลางใหม่ก็ออกร่างออกมา
เกิด อืม อืมโอ้ ตอนนั้นเป็นเครือน้อย นั่งไปเหิบใหม่บางอย่างสบาย
โอ้มันเบานะคะ
อืมหัวโคโลเลยพี่น้อง อืมโอ้ย อุ่มหลุ่มอีพอกูเอ้ย
ปุ่ม หัวนี่ห่อก้อนหัวนั้น
อืมหัวต่อไป อืม
หัวถึง
อืม
น้อยนั่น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 
อืม ของมัน
เออของ
ดีลมดีแล้ว หัวยางยาวติ
เออเมียกูเอ้ย คุย
อืมคุยว่าสัน
คุยดีเลย
งัดขึ้นมาเบิ่งคันมันแม่นแท้ ไม่รูปให้ค้ำน้ำแน่
ทำนั่นแน่
แล้วแล้ว
หัวกันสิคุย้ละเป๊ะๆยังว่าบางไงบ่ตูนบ่ตูนตูนใจเนี่ยพ่อยองเห็นอยู่
โอ ของคนอ้วนของคนอ้วนตัวนี้ ของคนอ้วน
เหรอไม่จะอยู่สิหัวทางในหัวทางใน
อืม
มันเป็นหัวนี่
ปอนดากออกมา
บ่รู้คือกัน บ่รู้กันสภาพได้แต่เงามันอยู่นี่พอดีเนาะข้างเทิง
อืม โอ้เครื่องใหญ่เติบอยู่
อัดอยู่ทางในก็บ่จักหูนี่แต่เสียง
อืม อืม
หัวหนึ่งทางในขาดอีกแล้ว
อืม อืม ลงหัวทางหลังปั้นวีกล้วยวังปีนั้นเฮากลได้เกือบสองกิโลเครือเดียวไหม
บอกมากประมาณนี้
นี่ปีนี่มันออกนอพี่น้องนี่ นอมันแดงตุปุอยู่
อืม จริงเลย
แม่มันตึงลงหัวแล้วนะ
ยังหลวม
อืม
มันบอกไงเด่น
อืม
คู่กัน
นะ
อืม
ตัวนี้เป็นเตียงตองมัน
เออต้องต้องมันเลย อืมใหญ่ไปแต่ว่า
อืม
นี่พอห้องเงา
งามอยู่
ทั้งเลย
ขุดพุ่มเดียวได้พี่น้องนี่ขุดออกมาจากนี้บางนึงนี่ แล้วก็โง่มานี่นี่ เอ้ยตัวบักใหญ่ โอ้ยหัวบักใหญ่บักยาวอีพอยแม่เอ้ย
หัวแตกหู เพียหาจริง
แต่เสียดาย
อ้าวหัว
โอ้ย
จ้ะแต่จะได้ เพียหาจริงว่าศูนย์มัน
อืม
อยู่ไหนคนว่า
ยาวอยู่ ลงหัวเอกแล้วพี่น้อง หัวผู้ดียังสีแค่นี้
บ่อยู่น้ำบ่อยู่น้ำดินพอตอดไหม
มันผู้
อืมเอ้ยมึงมานอน
คูโลอยู่พี่น้องเอ้ย
ยุกดิ้นยุกซื่อๆไหม
อืมนอนคูโลอยู่
กินตาย
อืม คันบอกนอก็ไปเห็นเครือพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามาขุดแล้วมันบ่เห็น
อืม
ปัดออกนอพี่จังไม่เห็น อืมยังสวยเขาว่า โอ้
หมดยังหง
โอ้ยมีแต่หัวงามๆเนี่ย
โกยออกซื่อ
อืม
ที่มันคุดมอนนะพวกเนาะ
อืม อืม
โกยออกรวยรวย ลงคล้องนะคะ
อืม อืม
อืมไปอีกแล้วนี่
นี่เครือนี่ได้ซ้ำนี่
ให้น้ำในหลุมเลยนะ
อืมคนเครือใหญ่ อืม คนเครือใหม่ต่อพี่น้อง
ปกติมันขาดนี่ก็ได้ซับต่อมันมา
ซับก่อรอ
เหลือสองหัวได้ แล้วก็ สูงสูงหุ่นเลยอยู่เทิงหุ่นหัวมัน
อืม อืม
หน่อยนึงมันขาด
อืม อืม ว่ากระโดดขี้เหล็ดโอ้อืมกล่องจูนพูนเลยพี่น้องเลยหัวมัน
เสือนี่เนาะโอ้ยเห็นไหมตาใจเห็นไหม หาแนวคนที่
เอาถุงเที่ยวมาพี่น้อง ได้บางอย่างหลาย บ่ได้เอากระตามาเหมือนนี้เอาถุงเที่ยวมา ว่ามาไกลๆมาหาหล่อเบิงซื่อๆ